FC นะคะ สวัสดีทุกคนที่ยังไม่ได้เป็น FC ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องชลักพ่อหลวงร9นะคะ อันนี้เราจะมาพามาดูกิ่งต้นนะคะ ที่เราจะขายนะคะ แล้วเราก็จะบอกว่ากิ่งตอนของเราอ่ะ มันใหญ่ เราถึงขายแพงนะคะ กิ่งหุ้มตอนก็ใหญ่ กิ่งก็ใหญ่นะคะ แต่สวนที่เราเคยซื้อมา มันกิ่งเล็กนะคะ มันกิ่งเล็กๆ กิ่งละ10 บาท13 บาท15 บาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีค่าส่ง อันนี้ของเรามันกิ่งใหญ่ ถ้าเกิดเราไปขายกิ่งละ10 บาท แล้วมันก็หนัก กิ่งหุ้มตอนมันก็ใหญ่แล้วมันหนัก แล้วเราจะเหลืออะไรขาย10 บาทอะ10 บาท15 บาทจะเหลืออะไร ไม่เหลือ กากมะพร้าวเราก็ซื้อไปเท่าไหร่ สายรัดนี่ซื้อไปอีกเท่าไหร่ ดูได้นะคะ กิ่งหุ้มตอนของเราน่ะใหญ่ มันไม่ใช่เล็ก ๆนะคะ แล้วก็กิ่งมันใหญ่เท่ากับนิ้วก้อยนุ่น มันไม่ได้กิ่งขนาดนี้นะคะ เนี่ย เราเคยซื้อมากิ่งขนาดเนี้ย เราไม่ใช้กิ่งแบบนี้นะคะ ส่วนเราเน้นความแข็งแรงของกิ่งนะคะ กิ่งขนาดนี้นะคะ25 บาทส่งฟรี มีแถมมีเคลมนะคะ แล้วก็บริการพร้อมการดูแลหลังการที่ซื้อกิ่งไป เราจะแนะนำนะคะว่าปลูกยังไงทำยังไง เราเคยซื้อมาแล้วกิ่งเล็กๆ กิ่งเล็กๆ แบบนี้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย ปรากฏว่าเขาแนะนำมาให้ปลูกเลย เขาบอกเอาถุงแบบเนี้ย เอาไปปลูกเลย ไม่รอด เราก็เลยอยากแนะนำลูกค้าที่ซื้อเราไป เราเพิ่งโพสต์ขายได้3 วันนะคะ แต่บางส่วนเขาขาย10 บาทอะไรอย่างเงี้ย10 บาทไม่เหลือค่ะไม่เหลือไม่เหลือมันจะบาทเดียว ไม่งั้นก็จะแจกฟรีไปเลยค่ะขนาดนั้นนะ ถ้า10 บาท11 บาท15 บาท ถ้า20 บาทนี่มารับหน้าสวนนะคะ มาได้เลยหน้าสวน20 บาท เพราะว่ากิ่งตอนของเราเป็นกิ่งตอนที่ใหญ่ มันไม่ใช่เล็กๆ แล้วหุ้มตอนก็ใหญ่ กากมะพร้าวราคาแพง เชือกตัวนี้ก็ราคาแพง เราไม่ได้ใช้ฟาง เราไม่ได้ใช้ไม้ตอก แล้วมันก็แข็งแรง เวลาลมพัด มันก็ไม่หลุด เห็นไหมคะ นี่คือคุณภาพของเรา เราถึงกล้าขายในราคาแพงๆ คือ 25 บาทส่งฟรีนะคะ มีแถมมีเคลม ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะช่วงนี้หลังปีใหม่ถึงจะไปทำนะคะ เราโพสต์ขายไว้ก่อนนะคะ นี่เลยดูกันได้เลย เนี่ยดูนิ้วมือเรากับก้านมันเนี่ยเห็นไหม เกือบเท่ากัน เท่านิ้วก้อย เนี่ยดูได้ แต่สวนอื่นเขากิ่งเล็กเคยซื้อมาแล้วที่เราเคยซื้อมานะกิ่งมันเล็กๆแบบนี้ แล้วก็กิ่งอ่อนๆแบบนี้แล้วก็เตี้ยๆแบบเนี้ย ขนาดเนี้ย แต่ของเรานะยาวมากเลยค่ะดูตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้เลย เราจะไม่ตัดออกไงเราจะตัดแต่ช่วงที่มันเป็นลูกมันนี่ออกแล้วก็ส่งลูกค้านะคะ มันไกลกัน กับความเจริญเติบโตนะคะมันไม่ใช่เล็กๆกิ่งตอนของเราเป็นกิ่งตอนหุ้มตอนที่ใหญ่แล้วก็กิ่งก็ใหญ่นะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกคนด้วยที่เข้ามาซื้อกิ่งพันธุ์ฝรั่งนะคะ ไร่ของเราเนี่ยเน้นกึ่งชีวภาพนะคะ แล้วนะคะ ต้นมันโตแล้วแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกิ่งเล็ก เราเคลมค่ะ แต่คนอื่นเขาไม่เคลมนะคะเหมือนเรา เคลมส่วนเราเคลมนะคะถ้ากิ่งขายนะคะ เพราะน้ำท่วมจากสถานการณ์น้ำท่วม จากสถานการณ์โควิด เราก็เลยมาตอนกิ่ง แทน เพื่อที่จะเอาเงินไปทำทุนนะคะ นี่เลยดูได้เลย กิ่งตอนของเราแข็งแรงใหญ่บิ๊กบัก เท่านิ้วก้อย ดูได้เลย จะเทียบเท่ากับนิ้วก้อยเลยก็ว่าได้ เราไม่ใช้กิ่งตอนเล็กนะคะ มันจะไม่แข็งแรงแล้วมันก็ไม่โตเร็ว มันฟื้นยาก ถ้าเราเอากิ่งตอนแบบนี้มันแข็งแรงมันแก่แล้วเนี่ยเราไปปลูกแป๊บเดียวมันก็แตกแขนงออกมามันไม่ใช่กิ่งแบบอ่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักมาได้นะคะที่ไร่วรรณชานะคะ นี่ดูได้เลยมันขึ้นมา เริ่มออกมาเยอะแล้ว ถ้าใครอยากได้20 บาท ให้มันรับที่หน้าสวนเลยค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านติ้วอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สามารถมารับที่ได้ที่หน้าสวนเลย20 บาทอะ ถ้าขายต่ำกว่านี้เราคงไม่ไหวค่ะไม่ไหวกากมะพร้าวก็แพงเพราะว่าช่วงนี้เขาไปปลูกดอกไม้กันเยอะ แทบจะไม่มีกากมะพร้าวนะคะ แล้วหุ้มตอนของเราอะดู นี่ดูเรากำได้ไม่ใช่อันเล็กกระจี๊ดลิด เราไม่ทำแบบนั้นน่ะ เราทำแบบกิ่งตอนที่ใหญ่แข็งแรง ปลูกฟื้นง่าย แล้วเราก็จะมีวิธีบอกลูกค้าว่าปลูกยังไงทำยังไงมันถึงฟื้น ทำยังไงปลูก เพราะบ้านเราอ่ะไม่ใช่ทำแต่เกษตร ฝรั่งอย่างเดียว เราปลูกทุกอย่าง แล้วเราก็มาจบตรงที่ปลูกฝรั่ง เพราะว่า ราคาเราตั้งเองไม่เหมือนผักอย่างอื่น นะคะ ก็ทำความเข้าใจมาตรงนี้ด้วยนะคะ มันไม่ได้แพงเลยค่ะ ซื้อทีเดียว มีเคลมมีแถม กล่องก็ได้ซื้อฟรีกล่องอีก มีแถมอีก มีเคลมอีก ก็จบคลิปเพียงแค่นี้แหละค่ะ